มึงสิไปซื้อนั่นซื้อนี่เอามาใส่หนีกูเขาก่อนเนี่ยเป็นหนีกูตาโดนโดนเพิ่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เงินหมื่นท่านออกคือยายไปเนี่ยของยายออกแล้วยายไปกดมามือเนี่ยโอ้ยยายดีใจคักเลยยายก็จะไปซื้อตู้เย็นซื้อโทรทัศน์ซื้ออุปกรณ์เจียงใส่ซื้อผงซักผ้าน้ำยาปั๊บผ้านุ่มเดี๋ยวนั้นยายก็จะไปเที่ยวกินหมูกระทะแล้วก็จะไปเที่ยวเปิดหูเปิดตามีความสุขกันแล้ว โอ้ยดีใจคัก
โอ้ย มึงสิไปซื้อนั่นซื้อนี่เอามาใส่หนีกูเขาก่อนเนี่ยเป็นหนีกูตาโดนโดนเพิ่น
เอาให้กูไปซื้อโทรทัศน์บัดซื้อตู้เย็นกันกูบ่มี
มึงเป็นหนีกูตาโดนโดนมึงก็ใส่กูก็เพียงตู้เย็นซื้อรับคนก็ได้ตัว โอ้ยเป็นหนีคนไม่อยากใส่นี่ เอามานี่กูจะบอกชูฟังรอบแรกยืมกูไปจ่ายค่าเลขเขา 3,000 บาท เนี่ย 3,000 บาทมึงยืมกูไปจ่ายค่าเลขรอบสองอ่ะติดหนี้บัก40อยู่ร้านค้ากูก็ไปใส่ให้1,000เนี่ย รอบสามเนี่ย มึงยืมกูไปตดตำเปียวเนี่ย 6,000 บาทเนี่ยมึงก็มันใส่กูอยู่
แม่ง มันก็หมดพอดีตัวเงินกู กูได้ใส่จักบาทติ
อ๋อกูสิให้ใส่ จัก20 บาท เอาไปใส่
เงินหมื่นเนี่ยกู20 บาทซื้อฉี่หมากินกับบ่อิ่มดอก บ่มาตรฐาน